จับตา รัฐบาลยอมถอย เลื่อนจัดซื้อเรือดำน้ำ หวังลดกระแสคัดค้าน มีรายงานว่าหลังจากที่ประชุมอนุกรรมาธิการคุรุภัณฑ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียน ของคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณางบประมาณส่วนของกองทัพเรือ ในการจัดซื้อเรือดำน้ำ เนื่องด้วยมีความเห็นเป็นสองทาง และทางกองทัพเรือยืนยันว่ามีความจำเป็นไม่สามารถเลื่อนได้ ที่ประชุมจึงมีมติให้มีการลงคะแนนเสียง โดยการยกมือด้วยคำถาม หนึ่ง เห็นชอบตามคำขอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ไม่เห็นชอบตามคำขอของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สาม งดออกเสียง โดยผลการลงมติคือ มีคะแนนเท่ากัน สี่ต่อสี่ เสียง ทำให้ประธานในที่ประชุม ตามข้อบังคับสภาผู้แทนราษฎร ข้อที่ เจ็ดสิบเก้า วรรคสอง ต้องลงคะแนนชี้ขาด ประธานในที่ประชุมได้ออกเสียงว่าเห็นชอบ โครงการจัดหาซื้อเรือดำน้ำสองลำ มูลค่ารวมทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท โดยมีการตั้งงบผ่อนจ่ายเป็นงวดๆ ตามงบประมาณประจำแต่ละปี ที่เสนอโดยกองทัพเรือ โดยผ่านด้วยมติ ห้าต่อสี่ เสียง จากกรณีดังกล่าว ส่งผลให้เกิดกระแสคัดค้าน การจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำ วงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทจำนวนมาก ทั้งภาคการเมืองและประชาชน เนื่องจากมองว่าในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ควรใส่ใจเรื่องปากท้องของประชาชนมากกว่าเรื่องอื่นๆ ซึ่งคงต้องติดตามการแถลงจากกองทัพเรือ ถึงเหตุผลและความจำเป็นในการจัดซื้อครั้งนี้ ล่าสุดมีรายงานว่าคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาผู้แทนราษฎร มีความเห็นว่าตั้งแต่เกิดกระแสดังกล่าว ได้สร้างความไม่สบายใจแก่หลายฝ่าย ทางกองทัพเรือของไทย จึงได้ประสานไปยังทางการจีน เพื่อร่วมหาทางออกอย่างดีที่สุด ซึ่งในเวลาต่อมาทางการจีนได้ตอบกลับมาว่าให้เลื่อนการจัดซื้อออกไปหนึ่งปี โดยคาดว่าประธานกรรมาธิการงบประมาณจะแจ้งเรื่องดังกล่าวในที่ประชุมกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ต่อไป